ทายสิข้างหลังเบอร์อะไร
กิ๊ก
รอยคีนเบอร์สิบหก
เฮ้ยตัวนี้เป็นแสนได้เลย
ไม่ขายค่ะไม่ขายเดี๋ยวคุณไม่ขายค่ะเพราะว่าของคุณศรัณยูนะคะ
ขายไหมครับพี่เปิ้ล
Glory Glory Man United โอ้โห ยังไงเนี่ยเเธอยังเนี่ยใน อี พี สองของเราเนี่ยพี่เปิ้ลก็ยังรักแมนยูอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะแฟบลงแฟบลงหมายความว่า อันดับมันจะแบบว่า ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆแล้วจะบอกว่าคือทีมรักของเรานะคะถึงแม้ว่าจะตกชั้นจะไม่ได้แชมป์จะเล่น แย่ขนาดไหนทำให้แฟนที่เป็นแฟนตัวจริงรู้สึก ดูแล้วมันอึดอัดจริงๆแต่เราก็ยังรักอยู่ อี พี สองของเราก็เลยเป็นเธอยังรักอยู่ รักแมนยู และรักศรัณยู เออโอ้โหเมื่อรักแล้วก็จะต้องมาดูสิว่าทำไมถึงรักได้ขนาดนี้อันนี้แฟนลิเวอร์พูลนะคะแฟนลิเวอร์พูลมีความสนใจในของสะสมของแมนยูค่ะก็เลยชวนมาคุยกันเลยค่ะในบริษัทเดียวกันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นแบบเหมือนกับเออคืนนี้เจอกันตอนเช้าถ้าลิเวอร์พูลแพ้ก็จะแบบอาร์ตก็จะเดินแบบ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ปีที่ผ่านมานี่สง่างามนะคะ
เดินหล่อได้ทั้งวัน
Champions again!
เดินหล่อเลยพี่เปิ้ลน่ะก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเออลองเอาของหลายๆอย่างมา มาเปิดดู <laughs> เดี๋ยวจะมีน้ำตาอ่ะไม่อยากดราม่าก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาแมนยูมาดูดีกว่าเพราะมันเป็นความทรงจำที่ดี ตัวที่มันมีความหมายมากๆเลยเนี่ยเป็นตัวที่มีลายเซ็นนี่เป็นเสื้อเหมือนกับเป็นเสื้อแชมเปี้ยนลีกอะเนาะ
ใช่ครับฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี
ก็มี
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่ามีลายเซ็นเกือบจะทุกคนเลย ที่ได้มาเนี่ยเพราะว่ามีน้องน่าจะอดีตทีมชาตินักเตะทีมชาติไทยเนี่ยที่สนิทกับแมนยูก็รู้ว่าพี่ตัวชอบแมนยูมากงั้นเราบังเอิญเราได้เจอกันที่ที่ลอนดอนค่ะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมไปขอลายเซ็นมาให้หมดเลยเราก็เลยบอกว่าเรากำลังจะไปดูแมนยูพอดีเลยแล้วเขาขอมาให้แบบโหครบเลยขอบคุณมากๆเลยน่ารักมาก
ชื่ออดุลมลิพันธ์ใช่ไหมครับ
ใช่ขอบคุณน้องมากเลยถ้าน้องดูอยู่นะพี่ขอบคุณมากเลยแต่พี่ไปดูบอลครั้งแรกที่ได้ไปเมืองนอกเลยนะ เป็น ปีสองห้าสามเจ็ดซึ่งเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ที่อเมริกาใช่อเมริกาเป็นเจ้าภาพเป็นฟุตบอลโลกพี่ตัวบอกว่าเอ้ยฮันนีมูนไปอเมริกามาเตะบอลพอดีเลยแล้วก็เฮ้ยดีมากเลยก็เลยไปแบบว่าไปอยู่บ้านแถวแถว
เก้าสี่ ฟุตบอลโลก
แอล เอ นัดชิงนี่โอ้โหแน่นมากแล้วคนไทยเยอะอิตาลีแข่งกับบราซิล
ใช่ครับ
พี่เปิ้ลก็เอ้าอิตาลีแล้วกันนะเตะหรอ
โอ้
เชียร์อิตาลีแต่พี่ตัวเชียร์บราซิลอยู่แล้วปรากฏว่าบราซิลได้แชมป์ค่ะ
ครับ
เออหลังจากนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดูบอลมันสนุก
ครับ
ดูสนามจริงสนุกมากเลยเพราะคนที่เข้าไปเนี่ยไปด้วยความรักของการดูบอลก็มีเป็น
แฟชั่นครับ
passion passion แล้วก็มันก็ผสมแฟชั่นด้วยเพราะโอ้โหเขียนหน้าเขียนตาใส่หมวกโอ้สนุกสนานมากเลยเสื้อที่หายากอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น นี่ไง นี่ตัวสีขาวค่ะสีขาว สีขาวอันนี้โอ้โห
นี้ใครชอบครับเนี่ยคนนี้
แหมพี่ตัวชอบรอยคีนฉะนั้นจึงมีเบอร์สิบหกรอยคีนกัปตันทีมเย้ มีคนมาขอซื้อต่อก็ไม่ขายนะพี่เปิ้ลเนี่ยชอบแบ็คแฮมจริงๆชอบแบ็คแฮมมาตั้งแต่เขาเขาใส่เบอร์ยี่สิบสี่นะคะตอนนั้นเบอร์แรกที่แบ็คแฮมเป็นนักนักนักเตะฝึกซ้อมก่อนแล้วพอได้เป็นตัวจริงเนี่ยเบอร์แรกที่เขาใส่คือเบอร์ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วที่เขาเตะไกลมากเลยอ่ะแล้วเตะเข้าไปเลยอ่ะ
กลางสนามครับ
กลางสนามเลยนั่นน่ะเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราชอบเขาเฮ้ยการที่เขามีสมาธิแล้วเขาแบบโอ้โหกะระยะที่แบบดีมากเลยแล้วเท้ามันแบบฟุบแล้วลูกเป็นโค้งเข้าเราก็เลยติดตามนักเตะคนนี้มาโดยตลอด
นี่ก็เป็น
ปีเตอร์ชไมเคิล
เสื้อโกครับ
โกโกโกตอนนี้ลูกชายลูกชายลูกชายเล่นแล้วใช่ลูกชาย
แคสเปอร์ชไมเคิลครับอยู่กับเลสเตอร์ครับ
ใช่ไปอยู่เลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ซิตี้กับแมนยูที่เคยเป็นอดีตที่แบบโอ้โหคู่กัดกันเลยนะเพราะว่าเลสเตอร์เคยทำให้
ใช่
แมนยูแพ้รู้สึกว่าแบ็คแฮมไปทำอะไรเลสเตอร์สักอย่างหนึ่งไม่รู้อะเออพอจำได้พอจำได้นี่เป็นอีกอันหนึ่งที่ได้ลายเซ็นนี่
ใช่ครับ อ่า
อันนี้ทีมทีมเยือนทีมเยือนเสื้อทีมเยือนที่ได้ลายเซ็นอันนี้ได้ลายเซ็นไม่ครบค่ะ
นี่เป็นเสื้อทีมเยือนครับ นี่ได้จากที่ไหนครับพี่
ตอนนั้นแมนยูเนี่ยอยู่เรดิสันแล้วก็จะต้องมาแถลงข่าวที่เรดิสันก็ไปฝากเสื้อให้เขาเซ็น
มีหน้าหลังนะครับ
อืมไปฝากเสื้อให้เขาเซ็น
ลายเซ็น
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทีมละคร พี่ตัวพี่ตัวกับทีมละครถ่ายเรื่องน้ำพุอยู่ตอนนั้นก็เป็นเรื่องแรกของคลิกเทเลวิชันพี่เปิ้ลก็บอกพี่ตัวว่าเฮ้ยแมนยูมาวันนี้นี่พี่ตัวบอกเฮ้ยติดถ่ายละครไม่ได้เออก็เราก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปธุระแป๊บนึง ไปธุระแป๊บนึงคือไปหายไปทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะกลับมาที่แบบโดนดุเลยค่ะแต่กลับมานะคะนอกจากจะได้ลายเซ็นเสื้อมาแล้วค่ะให้เป็นของขวัญแล้วเราก็ได้ลายเซ็นเดวิดแบ็คแฮมมา เรียกแบ็คแฮมนานมากเลยแต่ก็เรียกเขาแหละแบ็คแฮม I've been waiting for you five o'clock in the morning <laughs> นี่ค่ะ
นี่ครับไรอันกิ๊ก
ไรอันกิ๊ก ได้ลายเซ็นด้วย
แถมมีลายเซ็นด้วยครับ
มีลายเซ็นด้วยไรอันกิ๊ก
โอ้โห
ร้อยปีแมนยูหรือเปล่าน่าจะใช่
ใช่ครับหนึ่งร้อยปีสโมสรครับ
ครบรอบร้อยปีแมนยูเขาก็จะมีนักเตะคนสำคัญสำคัญนะตั้งแต่
กัปตันทีม
เอริกแคนโตนา
จอร์จเบสเดวิดเบคแฮม
จอร์จเบส เดวิดแบ็คแฮม
เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน
เซอร์เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน อันนี้พี่ตัวซื้อให้ตอนวันเกิด detail ที่จะเห็นว่ายกมือขึ้นแล้วก็
ตั้งแต่ ทรงผมโมฮอคครับพี่
ใช
โมฮอ่ค
แบ็คแฮมโดนเฟอร์กูสันด่านะว่า you you มาเตะบอลหรือ you จะมาทำผมตอนหลังแบ็คแฮมโมโหโกนเลย
ใช่ครับตัด
พอพี่ตัวให้อันนี้พี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลก็ให้กลับ เป็นรอยคีน วิธีการของรอยคีนเนี่ยรอยคีนจะไม่เหมือนแบ็คแฮม รอยคีนจะแบบว่า
ให้สังเกตที่สีหน้าครับ
ใช่จะเคร่ง จริงจังภาพถ่ายแมนยูถ้าเกิดเป็นภาพถ่ายในสนามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยเนี่ยก็เราก็ซื้อทัวร์เขาภายในครึ่งวันนี่แหละเราก็ได้เข้าไปอยู่ในห้องอาหารห้องนู้นห้องนี้แล้วก็เข้าได้เข้าไปอยู่ในสนามแล้วก็มีมีแบบว่ามีหนุนหนังพี่ตัวก็จะอุ้มหนุนหนังถ่ายแล้วก็มีผู้ช่วยเขาถ่ายให้นะแล้วผู้ช่วยก็มาถ่ายกับพี่ตัวด้วยพี่เปิ้ลก็จำชื่อผู้ช่วยไม่ได้แล้วก็นั่นแหละก็ได้เข้าไปอยู่ในสนามหนุนหนังก็ได้เข้าไปอยู่ในสนามแมนยูตั้งแต่ตอนนั้น โหนี่ถือว่าเป็นของรักที่พี่เปิ้ลกับพี่ตัวก็เก็บเอาไว้นะคะเพราะว่าเรารักทีมแมนยูแล้วยังไงก็ยังรักอยู่ ทั้งแมนยูและศรัณยู ถ้าพูดถึงของสะสมนะพี่เปิ้ลก็สะสมหลายอย่างเหมือนกันนะแล้วเวลาที่แบบสะสมอะไรแล้วเนี่ยมันจะเก็บวิธีเก็บของพี่ก็จะค่อนข้างจะ บางคนอาจจะแบบมองว่าโห เยอะไปเปล่าเนี่ยแต่พี่เก็บกางเกงยีนตั้งแต่ยังไม่แต่งงานอ่ะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ามียีนอะไรที่เก๋ๆบ้างเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันว่า เธอยังต่อไป ยังมีอะไร ที่เก็บอยู่บ้าง ยีน